เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับ ผมสหายเตอร์ เอ็กเซนไฟไหม้นะครับ ฝากถึงตำรวจคนนั้น ที่ยิงปืน กระสุนยางใส่คุณผู้หญิงคนนั้น เวลาหลังเลิกงานกำลังจะกลับบ้าน ตำรวจนิสัยดีๆ เราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ดีนะที่เป็นกระสุนยาง ถ้าหากว่าเป็นกระสุนจริง <coughs> แล้วคุณผู้หญิงคนนั้นไม่ตาย แต่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนั้น ไปดูประเทศเกาหลีเหนือ เขาไม่รู้จักคำว่ากระสุนยางหรอกนะครับ ทหารเกาหลีเหนือ เขาใช้กระสุนจริงเลย ด้วยปืน AK47 หรือปืนอาก้า <coughs> เกาหลีเหนือเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ เขาก็สามารถทำแบบนั้นได้ เกาหลีเหนือมีกฎหมายหลักๆเลยนะว่า 1. ประชาชนไม่มีเสรีภาพ 2. ห้ามแสดงความคิดเห็น ถ้าเราแสดงความคิดเห็นต่างระบอบ ย้ำว่าต่างระบอบ แม้เราจะใช้วาจา สุภาพ ไม่มีข้อความที่หยาบคายหมิ่นประมาทเลยสักคำ ก็มีโทษถูกยิงทิ้งได้ ด้วยปืน AK47 หรือปืนอาก้ากระสุนจริง เคยมีคนวิจารณ์คิมจองอึนประธานาธิบดีเกาหลีเหนือว่า คิมจองอึนแต่งตัวไม่เห็นจะเท่เลย แค่พูดคำว่าแต่งตัวไม่เห็นจะเท่เลย แต่งตัวไม่เห็นจะดีเลย <coughs> คำหยาบคายหมิ่นประมาท ก็ไม่มีเลยสักคำ สุดท้ายไม่เกิน 7 วัน เรื่องถึงหูคิมจองอึน แล้วคนวิจารณ์คนนั้น ก็โดนประหารชีวิต ในที่สาธารณะวงเล็บยิงทิ้ง ทหารเกาหลีเหนือ ยิงหมดแมกกาซีนเลยครับ คือ เกาหลีเหนือ เขาคอมมิวนิสต์ทารุณเกินไปนะครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เราโดนยิงด้วยกระสุนปืนลูกซอง 9 เม็ด โดนผิวหนังเป็นแผล เราไม่ตาย ก็เป็นพยายามฆ่าแล้ว ไปดู คำพิพากษาศาลฎีกาเลขที่ 1777/2518 จำเลยที่ 1 ใช้ปืนสั้นชนิดทำเอง และกระสุนปืนลูกซอง ซึ่งเป็นลูกปราย ยิงผู้เสียหาย ทางด้านหลัง 1 นัด ในระยะห่าง 2 วาเศษ กระสุนปืนเฉียดถูกไหล่ขวา ได้รับ บาดแผลยาวประมาณ 3 เซนติเมตร กว้างประมาณ 1 เซนติเมตร ลึกพอผิวหนังขาด <coughs> เสื้อที่ผู้เสียหายสวม ทะลุ 9 รู แต่ไม่มีบาดแผล และกระสุนปืนที่ยิง ยังแผ่กระจาย ไปถูกเสาไฟฟ้าหน้าร้านที่เกิดเหตุ 1 แห่ง ถูกหลังคาสังกะสี หน้าร้านค้า ติดร้านที่เกิดเหตุอีก 7 รู ที่ผู้เสียหาย ไม่ได้ รับบาดเจ็บฉกรรจ์ อาจเป็นเพราะคุณภาพของปืน ไม่ดีพอ หรือจำเลยที่ 1 ยิงไม่แม่นก็ได้ แต่กระสุนปืนบางกลุ่ม ทำให้หลังคาสังกะสีทะลุได้ แสดงว่าดินส่งกระสุนปืนหาได้ขาดประสิทธิภาพไม่ และอาวุธปืนที่ใช้ยิง ปืน เป็นอาวุธที่มีอันตรายร้ายแรง หากจำเลยที่ 1 ยิงผู้เสียหายอย่างจังไม่พลาดแล้ว ผู้เสียหายอาจถึงแก่ความตายได้ การกระทำของจำเลยที่ 1 จึงเป็นความผิดฐาน พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 80 นะครับ เรื่องต่อมา ไม่กี่วันมานี้ ได้ข่าวว่าตำรวจคนหนึ่ง ยิงปืนลูกซอง ใส่รถมอเตอร์ไซค์ ระยะประชิด หลายๆนัด นั้น มีคนถ่ายวิดีโอไว้ได้ ดีนะที่เป็นกระสุนยางไม่ใช่กระสุนจริง อย่าว่าแต่ตำรวจคนนั้นเลย เคยดูข่าว คนขับรถหัวร้อน อยู่ดีๆก็ยิงปืนใส่รถคันอื่นหลายๆนัด ทั้งๆที่คนขับรถ และ คนซ้อนท้ายหรือผู้โดยสารเขาไม่ได้ไปทำอะไรให้ ไปดู <coughs> คำพิพากษาศาลฎีกาเลขที่ 231/2528 จำเลยยิงปืน2นัด ไปยังท้ายรถยนต์ โดยสาร ที่ตน ขับตามหลังไป เนื่องจากความไม่พอใจ ที่มีการ ขับรถยนต์ แซงปาดหน้าซึ่งกันและกัน ระหว่างจำเลย และ พนักงาน ขับรถยนต์โดยสาร กระสุนนัดหนึ่ง ทะลุกลางฝากระโปรงที่เก็บของ และอีกนัดหนึ่ง ถูกเหนือไฟท้ายด้านขวา ต่ำกว่าที่ผู้โดยสารนั่งประมาณ 15 และ 10 เซนติเมตร จำเลย ย่อมเล็งเห็นผล ของการกระทำได้ว่าอาจทำให้ ผู้โดยสาร ได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิต จำเลยจึงมีความผิดฐาน พยายามฆ่าผู้อื่น นะครับ <coughs> อย่าลืมนะครับว่า กระสุนปืน แม้จะเปลี่ยนจากหัวตะกั่ว มาเป็นหัวยาง แต่ความแรงปืน ก็ยังคงเท่าเดิม โดนยิงด้วยกระสุนยาง แต่ถ้าผู้ถูกยิงมีอาการแทรกซ้อน ก็ถึงขั้นเสียชีวิต ในภายหลังได้เหมือนกัน ไปดูความแรงของกระสุนจริง ตัวอย่างง่ายๆ ปืนลูกกด CZ ความแรงของ กระสุน ขนาด .22 LR ก็ 1,000 กว่าฟุตต่อวินาทีเข้าไปแล้ว <coughs> ซึ่งแรงกว่าปืนบีบีกันตั้ง 700 ฟุตต่อวินาที <coughs> ความแรงปืนบีบีกัน เช่น ปืนสไนเปอร์บีบีกัน ไม่เกิน 500 ฟุตต่อวินาที ปืนอัดลมไฟฟ้าไม่เกิน 400 ฟุตต่อวินาทีเลย เอาความแรงของปืนบีบีกัน 400 ฟุตต่อวินาที บวกอีก 700 ฟุตต่อวินาที จะได้ความแรงกระสุนปืนลูกกรด .22 LR ก็คือ 1,000 กว่าฟุตต่อวินาที นั่นเองครับ <coughs> กระสุนปืนลูกซองอ่ะ มันมีตั้งแต่ 1 แรง 2 แรง 3 แรงอะไร อันนั้นสหายเตอร์ยังไม่มีความรู้นะครับ ต้องถามพี่สาวของสหายเตอร์ พี่อิงอ่ะ พี่สาวของผมอะนะ ซึ่งเป็นนักเล่นปืนจริงตัวยงนะครับ เขาจะรู้เรื่องกระสุนปืนลูกซองได้ดีกว่าสหายเตอร์นะครับ มีตั้งแต่ birdshot buckshot อะไรของเขาอะ อันนั้นต้องถามพี่อิง ถามพี่สาวนะครับ สหายเตอร์ก็ยังไม่มีความรู้เรื่องกระสุนปืนลูกซองอย่างละเอียดเท่าใดนักนะครับ <coughs> เรื่องตำรวจยิงกระสุนยางใส่ผู้หญิง และตำรวจยิงรถมอเตอร์ไซค์หลายๆ นัด ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ตำรวจนิสัยดีๆ เราก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ เจริญธรรมสำนึกดีครับ